นฤบดินทร์จังหวะนี้เอ้าลัดมาเองก็สายสัตว์โอ้โห เป็น super save ของ
พักเลยครับดูครับโล่งๆคนเดียวเลยของนฤบดินทร์นะครับเอาบอลลงได้ตรงนี้แล้วเอาชนะกิติพงศ์ก่อนที่จะอัดที่เสาแรกแต่โอ้โหเท้าซ้ายของเควินเมนโดซ่ายังเร็วพอครับ
ป้อมเปิดมาลูกนี้อ่านครับเอาสิทธิ์จับเสร็จซัดโอ้โห
โอ้โห
ติดเซฟเมนโดซ่าครับ
ดูจังหวะยิงเต็มข้อนี้แต่โอ้โหเร็วจริงๆครับเควินเมนโดซ่าบอลอาจจะไม่ได้ห่างตัวมากแต่ลูกนี้นี่ก็
อีกแล้วครับนฤบดินทร์ได้เปิดลูกนี้บอล อ้าวพักอกแล้วซ้ายตูเซฟ จังหวะเซฟของเมนโดซ่าครับซ้ายโดยบิโซลี่หนุนมาอีกทีนึงไม่ดีครับติดลีนาเลส
ครับ ดูครับทางขวาของนฤบดินทร์เปิดแบบโรยๆครับแล้วสุพนัทตั้งให้ซ้ายหัวเต็มข้อเลยโอ้โห สองมือครับประสานกันแล้วทุบออกไปได้ครับเควินเมโด